ผู้มีบุญทุกคน
ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ในวันนี้วัดจำปาทอง อยู่ที่นู่น อยู่ที่ท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย มีท่านพระมหาเถระ นับแต่เจ้าคณะภาค รองเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ และอธิบดีกรมชลประทาน ได้มีการถวาย เกี่ยวกับเรื่องของกฐินหนึ่ง สร้างฝายน้ำอย่างใหญ่ มากมาย นอกจากนี้แล้ว ยังได้สร้าง เกี่ยวกับเรื่องของฉัตร ถวายพระเถถวายสงฆ์ ที่ จังหวัดหนองคาย ที่ท่าบ่อ ณสถานที่นี้เรียกว่าจำปาทอง โดยมีความคิด นั่นก็คือว่าเจ้าวาดวัดจำปาทอง ท่านเป็นผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตหนองคาย ท่านได้ตั้งใจยิ่งนัก เมื่อเห็นว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ลาดลุ่ม ทำเป็นที่ เก็บพักน้ำจำนวนมาก ที่มาจากหลายๆสถานที่ ก่อนจะลงแม่น้ำโขง เข้าสู่แม่น้ำโมงและถึงจะไปลงสู่แม่น้ำโขงดังกล่าว เป็นที่ลาดลุ่ม ยิ่งไปกว่านั้นสามารถปลูกพืชพันธุ์ต่างๆได้ งามที่สุดเลย ใบยาสูบก็ปลูกได้ของต่างๆก็ปลูกได้ วัดก็เป็นประโยชน์ มีที่ท่องเที่ยว มีที่พักผ่อน ชาวบ้านก็มีที่พักผ่อน มีที่ทำมาหากิน ปลูกผัก ได้มากมายกายกองเลย นอกนี้ก็ทำการประมงได้ เพราะว่าเนื้อที่หลายล้านลูกบาศก์ ดังกล่าวแล้ว ด้วยมโนปณิธานดังกล่าวที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด จับวัดจำปาทอง ตั้งใจทำให้เป็นศูนย์การศึกษา ตั้งใจทำให้เป็นศูนย์ ดูแลชุมชนดังกล่าว วันนี้เป็นการทอดกฐิน มีหลายงานด้วยกัน ทุกงานนั้น มาลงในวันนี้เพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ท่านอธิบดีกรมชลประทาน เมตกรุณามาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิระ นายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เป็นการรังสรรค์สถานที่นี้ให้งดงามโดยประการทั้งปวง ขอบุญที่ คณะสงฆ์วัดจำปาทอง คณะสงฆ์ อำเภอท่าบ่อ คณะสงฆ์จังหวัดหนองคาย เล็งเห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ กับชุมชนอย่างมหาศาล ในการเก็บ สร้างอ่างเก็บเก็บน้ำขนาดใหญ่ เอาไว้ใช้ในชุมชน เป็นประโยชน์ยิ่งนัก ขอบุญกุศลจงบังเกิดขึ้น กับท่านอธิบดี กรมชลประทาน ท่านเจ้าวาดวัดจำปาทอง สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ